อ่ะมา
บัลลังก์เฮียอย่างอ่ะศึกชิงบัลลังก์เดือดนะ
บังหลัง เลยพูดพูดบังลังอะไร
ศึกชิงบัลลังก์เดือด
บังลัง ดูที่พูด
ผีดิบข้างบังไหล
ทำไมมันพูดไม่ได้วะบัลลังก์บัลลังก์
Sugar Boy. Sugar Boy.
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไง
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ไทยขอสอบถามก่อนใครดูซีรี่ย์เกาหลีบ้างในนี้
กู
โอ้โหกูไม่อยากยกเลยกูดูเรื่องเดียวเอง Kingdom อ่ะ Kingdom กันเรื่องเดียวเลย
อ้าวมึงเคยดูเรื่องอะไร Kingdom เหรอมึงอ่ะ
เรื่องดังๆก็ itaewon อะไรงั้นอ่ะ
อ๋อไอ้ที่ตัดหน้าม้าไอ้นั่นอ่ะเพฮาที่รู้หนังย้อนยุค
ซิ
อ๋อเก่าแล้ว
จบละเก่าละ
โอ้โอเค
เฮฮาปาปิ้ง
ฮาจีวอนฮาจีวอน
วันนี้เราจะมาทายชื่อไทยของซีรี่ย์เกาหลีกัน
ถ้าอย่าง เอฟ โฟร์ ก็รักใสๆหัวใจสี่ดวงเนี่ยเหรอ
อ่า
อ่า
ใช่ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าปกตอบกันว่าชื่อไทยมันคืออะไรมีสิบข้อนะครับ
จัดปุย
ครับ
ข้อแรกครับผม
อ๋อ
อันนี้คือ อีแทวอนเนี่ย
อ๋อ itaewon class
itaewon class จองกุ๊กอ่ะ
เดี๋ยวจะ จองคุกเลยวะ
กูรู้จอคุกอะไร
ไม่ใช่จอง
กูนึกชื่อพระเอกไม่ออกอ่ะ
พักซอจุน
เออ
เรื่องย่อคือพระเอกเป็นเถ้าแก่พยายามจะเปิดร้านขายข้าวนางเอกเป็นเหมือนเน็ตไอดอล
ได้เลย
อะไรพี่
เท่าแก่ชมกับสาวไอดอล
อันนี้ basic เลยนะแด่ฝันที่ปลายฟ้า
ตามฝัน โห
เฮ้ย
โคตรไม่ใกล้เคียง
สั่งหม่องเลย
ทำไมอ่ะ
คลาส
itaewon นี่คือชื่อถนนต้องเป็นแบบถนนแห่งความฝัน
อืมสุดทางแล้วจะ
ไปตอบไปก่อนข้อหนึ่งมีคำว่า
ตอบ
ประสาน
ชนชั้นนะความฝันเส้นนี้ไม่แบ่งชนชั้น
หนังดราม่าที่หาย
ความฝันเส้นนี้ไม่แบ่งชนชั้น
เออ
ชื่อของ itaewon class ภาษาไทยก็คือธุรกิจปิดเกมแค้นครับผม
เอ้าเอ้ามึงไม่เห็นมีพูดเกี่ยวกับความแค้นเหี้ยอะไรเลย
กูลืม ไม่รู้
โอ้โหแม่งเล่ามาอย่างกับพระเอกต้องมานั่งขายข้าวแกงแล้วก็จบซีรี่ย์ไปอย่างนั้นไอ้เหี้ย
อ๋อ
เรื่องที่สองครับผม It's okay to not be okay
โอ้ยเรื่องนี้กูเห็นดังใน Netflix
อ๋อไอ้มนุษย์ต่างดาวปะวะ คนนี้แหละที่เคยเล่นมนุษย์ต่างดาวพระเอกอะ
กูเคยดูไม่ได้เป็นมนุษย์ต่างดาว
อ้าวเวรเอ้ยหักหน้า
พระเอกเป็นบุรุษพยาบาลนางเอกเป็นคนรวยเป็นลูกคุณหนูอ่าแล้วนางเอกชอบพระเอกนั่นแหละเรื่องย่อนางเอกมันจะยิงยิงหน่อยเรื่องนี้
เออเอาเดี๋ยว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  เออ กูว่าอันเนี้ยเป็นแนวพบรักกูว่าพบรักที่ห้อง
ชื่อไทย
บี สอง
เอ้ย
เขาไม่ตั้งหรอวะ
อ๋อ
แต่
ห้อง
มันอ่าน
กูว่า
ที่สองคือ
ไม่ถูก
แต่กูว่า
โรงพยาบาล
แต่มันต้องใกล้เคียงไง
มันแบบ อ่าใบ้แล้วกันไม่ไหวอย่าฝืน
นี่คือความใบ้ไม่ไหวอย่าฝืน
เข็นใจยายนักเขียน
เอ้ยเหมือนใช่
หรือแบงค์แบงค์ว่าไม่ใช่แบงค์พูดนะ
เออหน้ามันแย่
เขตหัวใจยายจอมยิง
เออ
อ่า
ๆเออเออพอได้พอได้
อ่า เออ
และ it's okay to not be okay เรื่องหัวใจไม่ไหวอย่าฝืน
โอ้โหไอ้เหี้ย
มันใบ้เยอะเลย
กูว่าอันนี้ข้อแจกคะแนนครับ นี่คือแดจังกึมครับ
แดจังกึม
จอมนางแห่งวังหลวงไง
เออ
ไอ้
ใช่
ถูกต้องครับผม
ถูกต้องโอ้ พ่อ
เกี่ยวอะไรวะมันเป็นไปทำอาหารใน
อะไร
มันเป็น
นั้นเหรอ
เขาปรุงยาด้วยไม่เหรอหลังๆอ่ะ
เออปรุงปรุงไม่รู้
อ๋อ ต้มสุกี้เก่งเหรอกูรู้อะ สุกี้แห้งครับ เดี๋ยวจะกึมจัดให้เลย
สี่ครับผม
เฮเคียว
หนังไทยปะเนี่ย ฟูเฮาส์ครับผม
ซองเฮเคียวบวกเลนไงเลนน่ะเลน
ฟูเฮาส์
ฟูเฮาส์สะดุดรักที่พักใจอะ
ไอเลนเออ เออ
หรือว่านั่นมัน เอฟ โฟร์ วะ
ถูกอยู่แล้ว
คำตอบก็คือสะดุดรักที่พักใจครับผม
พี่เลนนี่ทำเพจทหารม้าโยโกฮาม่า
เขาทำเพจจริงเหรอ
ไม่ได้
มันทำมาทำไม
ข้อห้าครับปึ้ง
คอฟฟี่โอ้โหโคตรง่ายเลย
โอ้โห เจ้าชายเขา
Coffee Prince
เจ้าชายเย็นชามาก
กงยูกงยูอ่ะ
กงยูกงยู
เจ้าชายเย็นชา
เออเจ้าชายเย็นชาเจ้าหญิงหวานฉ่ำ
ใช่เหรอ
เย็ดเป็ดไอ้เต้นมึง confirm อีกรอบนึงเอามาผสมเลย
เจ้าชายเย็นชากับ
ไอ้เหี้ย
กาแฟมีกาแฟเพราะกาแฟ
เจ้าชายกาแฟว่าขมจัง
มันไม่ใช่ชื่อหนังแล้วติด
เรื่องที่อะไรวะ
อะไรนะให้ถูกไปเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่างเงี้ย อ๋อห้า
ห้า
ถูก
สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมีขมมี
สิบเลยเหรอ
เออ
กาแฟมีขมรักขมขื่นเจ้าชายกาแฟเย็น
หมีมาก็ไม่รู้มึงดูหน้ามัน
ไม่รู้อ่ะ
จัดว่า จัดว่า
เฉลยดีกว่าเนาะ
โอเคชื่อไทยก็คือ รักวุ่นวายของเจ้าชายกาแฟ
โอ้โหเออรักวุ่นวาย
พ่อมึงอะ มึงไม่มีอยู่ที่หัวเลย
มีแค่กับ
เรื่องที่ห้าเรื่องที่หกนี่ก็แจกคะแนนอ่ะมา
ต่อไป ใช่ป่ะ
ตีเติ้ง
บัลลังก์เฮียอย่างอ่ะศึกชิงบัลลังก์เดือดนะ
มีไหมมีไหม
ให้กูตรวจแล้วไหน
อ่ะคนละคำตอบงั้นนะ
คนละ
กูว่า
ศึกเดือด
คำตอบ
กูว่าเลือด
ศึกชิงบัลลังก์เดือด
อ่า
กูตอบบัลลังก์เลือดเฉย
บังหลัง เลยพูดพูดบังลังเลย
ศึกชิงบัลลังก์เดือด
บังลัง ดูดิพูดบังลังเดือดเอาระเวง
เออ
ๆโอ้โห
แต่แบงค์ใกล้เคียงที่สุดครับ
เอาละเวงนะ
เออสามสอง
เห็นไหม
แบงค์ไป
บังลังเลือด บังลังเลือด
เดือดทรชนไหม
ใช่เพราะมันใช้คำว่าเดือด
โอเคได้เวลากูเฉลยแล้ว
เฉลยเลยเนาะ
เออ
ผีดิบคลั่ง
เออ
บัลลังก์เดือด
เออเฮีย
ผีดิบครับมันต้องเลือดชื่อเรื่องอะไรนะที่โดบอกเฉลยอะ
ผีดิบข้างบังไหล
ทำไมมันพูดไม่ได้วะบัลลังก์บัลลังก์
มันยาก
ช่องช่องเจ็ดเลยปึ้ง
ปากดีปากดี
เออเจ้าเจ้าชายเย็นชากับเจ้าหญิงนี่แหละถูกแล้วเจ้า
ชั่วโมงเลย เจ้าหญิงยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
พ่อ
โอ้โหพ่อกูอีก พ่อ เป็นด่าพ่อ
เจ้าหญิงเต๊ดเต๊ดเต๊ดเจ้าชาย
กู กูจะ
อ๋อเจ้าหญิงก่อน
นี่กูจะกูจะใบ้เจ้าหญิงก่อน
เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชา
ชายเย็นจ้า
เฮียมันขึ้นมาได้ไงวะ
ใช่เลยใช่เลยอ่ะ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจอ่ะ
กูเจ้าชายทหารบกนี่เอง
มาครับ Boys Over Flower ครับผม
ไอ้เหี้ยเอฟโอ
เอฟ โฟร์ เอฟ โฟร์ เกาหลี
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 รักกันแต่ใจสี่ดวงอันนั้นมันมันไม่ใช่ชื่อเกาหลีหรอ
ชื่อไต้หวันที่มีเต้าเต้าหมิงซื่ออ่ะอันนั้นรักใส
เอฟ โฟร์เอออันนั้นก็
อันนี้พระเอกชื่อเต้าหมิงเลย
อันนี้ไม่ใช่เต้าหมิงอันนี้หลี่หมิง
อ๋อใช่เหรอ
ต้องกูว่าต้องมีหัวใจสี่ดวงอ่ะเนี่ย
แล้วอะไรก่อนสี่ดวงอะรักลำเค็ญอะ
ไม่ใช่รักใครใสแต่ข้างหลังเหมือนเดิม
สามพยางค์ทั้งหมดอะนะ
เมค
รักวุ่นวุ่นหัวใจสี่ดวง
อ่า
อ่า
วุ่นมันใหม่ยังไง
ชื่อไทยว่ารักฉบับใหม่
โอ้โห
หัวใจสี่ดวง
ฉบับใหม่ก็คือรีเมคก็เป็นฉบับใหม่
ข้อเก้าครับพรืบ
ให้ตื้อทำแต้มมา strat up
strat up
กูดูประมาณสี่ตอน ดูไม่จบ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งพ่อทำธุรกิจล้มละลาย แม่เลิกกับพ่อ แม่ไปมีผัวใหม่ ผัวใหม่รวย แล้วเอาพี่ไปอยู่ด้วย น้องน้องน้องอยู่กับพ่อ ก็จนอยู่
อ๋อแล้วก็มาชนกันศึกแค้นสายเลือด
พวกมันจะเป็นหนังจีนนะอย่างนั้น
ใช่ ท้าชนเลือดข้น
แปลก
มีความเป็นซีรี่ย์อยู่ มีชื่อไทยว่า strat up เขียนเป็นภาษาไทยครับ
ตรงตัว
ตรงตัวครับ strat up ข้อสิบครับ
โอ้
ภาพหน้าปกนี้น่าจะเห็นกัน Descendant of the Sun
จบไป
เอานะกูใบ้พยางค์นะตืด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 สี่สี่
ตึ๊ดตึ๊ดสี่สี่มึงเอาสี่แรกดิ
ทหารนักรบ
ทหารนักรบคุยอะไร มันไม่ใช่ชื่อหนังแล้ว
ตืดตืดตืดชาติตืดตืดตืดเธอ
ตึ๊ดตึ๊ดชาติฉัน
เพื่อเธอ
เพื่อเธอฉันยอมขายชาติ ไม่ใช่ไม่ใช่เสียสละอะไรบางอย่างเพื่อชาติอีกอันหนึ่งเสียสละเพื่อเธอใช่
ชีวิตนี้เพื่อชาติแต่หัวใจเพื่อเธอแล้วหนึ่งชีวิตนี้เพื่อชาติ
แต่
ห้าเข้าไปแล้ว
ไม่ใจเย็นมึงตัดไปคำหนึ่ง
ตัดชีออกมันไม่มีความหมาย
มันแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ชีวิตเพื่อชาติเสียสละเพื่อเธอ
อ่า
มีชื่อไทยว่าชีวิตเพื่อชาติ รักนี้เพื่อเธอ
โอ้โห
มาตัดคำไหนออกดิ
โอเค
เก่งมากสิบข้อ
เออ
เทได้เจ้าหญิงวุ่นวาย
กับเจ้าชายเย็นชา
ติ๊กได้แต่จะเกิม
ติ๊ก
เออได้คนละข้อเนี่ยแบงค์ได้อะไร
อ๋อฟู
แบงค์ไงเออ
ฟูเอาอันนี้เอาไว้ครูแล้วกันเอาไว้ครูแล้วกันอ่าครูตอบถูก
อยากให้มีคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกาหลีเกาหลีอีกก็แนะนำกันมาได้
ซึ่งหน้าเราก็เหมาะกันอยู่แล้ว
ใช่
โอเคสำหรับวันนี้ขอตั้งชื่อคอนเทนต์นี้หน่อยแบบเกาหลี
สามเจ้าชายบัลลังก์อะไรดีไหมสามเจ้าชายบัลลังก์เลย
บัลลังก์ไม้บัลลังก์ไม้
สามเจ้าชาย โอ้โห โง่ โอ้โหโง่เหลือเกิน
โอเคครับสามเจ้าชายโอ้โหโง่เหลือเกิน
อินสมิดา